สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อยู่กับอาจารย์ป้อมเช่นเคยนะครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่ 10 แล้วนะครับ ในตอนที่ 9 นะครับ เราได้เรียนรู้วิธีการเคลื่อนย้ายปรับมุมมอง Navigation บน SketchUp นะครับคำสั่ง Zoom Select Pan นะครับ แล้ว Orbit หมุนนะครับ ตอนนี้เราก็คงซ้อมคล่องแล้วนะครับ ต้องไปซ้อมนะ มันคือการเรียนรู้โดยการลงมือทำนะครับ ไม่ใช่ดูคลิปอย่างเดียวแล้วจะเก่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปซ้อมมา ดังนั้นเองเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใครมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ตอนที่ 10 แล้วนะครับ แล้ว ยังไม่คล่องเนี่ยกลับไปฝึกตามคลิปนะครับ ตอนที่ 9 ก่อนนะครับ ให้เคลื่อนที่ปรับมุมมองให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นเกมแต่เราปรับมุมมองไม่ดียังไงแล้วก็แพ้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตีบอสก็แพ้นะครับนะต่อสู้นะ PVP ก็แพ้นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยกลับไปซ้อมตอนที่ 9 มาก่อนนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่งสำคัญเลยนะครับ เป็นคำสั่งตั้งต้นเลยนะครับ จริงๆคำสั่งตั้งต้นเนี่ยมันมีเยอะเหมือนกันนะ แต่หนึ่งในคำสั่งสำคัญนั้นนะครับ เรียกว่า ดินสอ ดินสอ ผมขอเรียกว่าดินสอนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าลายครับ ก็ อารมณ์ง่ายๆครับว่าเวลาเราจะเขียนเส้นบนนะครับ วาดภาพบนกระดาษนะครับ มันก็ต้องมีคำสั่งนะในการเขียนถูกไหมครับ ซึ่งคำสั่งนั้นในโปรแกรม SketchUp จะเรียกว่าดินสอ ซึ่งดินสอครับจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าลายครับ ถ้าเราดูภาษาอังกฤษตรงนี้จะอ่านว่า line เห็นไหมครับ line draw edges line shape or profile คือคำสั่งนี้นะครับใช้ในการสร้าง draw ก็คือการ นะครับล่างนะคือการเขียน edge นะครับ edge ก็คือเส้นขอบจำได้ไหมครับ เราเรียนมาแล้วนะครับ concept นะครับ edge นะครับ line คือเส้น shape คือรูปทรง หรือ profile ครับก็คือส่วนที่เป็นหน้าตัดนะครับ ตรงนี้แหละครับก็คือใช้ในการสร้างดินสอโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เอาง่ายๆแบบนี้ครับ เริ่มต้นเวลาเราลากดินสอนะครับ นะเราออกคำสั่งนะครับ กดตัวนี้นะดินสอคลิกเลยก็ได้ ปลาย cursor ของเราครับจะกลายเป็นดินสอ ผมกด space bar หนึ่งทีนะครับ กลับไป select เราสามารถที่จะนะครับ สร้าง shortcut ได้นะครับ ซึ่ง shortcut เนี่ยมันมีไว้แล้วนะครับ คือตัว L นะครับ ถ้าเรากดคีย์บอร์ดตัว L ครับ กดคีย์บอร์ดนะครับ ตัว L เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ตัว L ครับ ตัวนี้ตัว L กด L ปุ๊บ มันจะเรียกคำสั่งดินสอขึ้นมา ก็คือ line ครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ โอเค เมื่อเราได้ปลายดินสอแล้วครับ วิธีการใช้งานนะครับ หลักการนะครับคือให้เรา คลิก 1 ครั้งในจุดที่ต้องการเริ่มต้นสร้างเส้น แล้วปล่อยมือออกจากเมาส์ครับ คือห้ามกดค้างไว้เด็ดขาดเลย นะครับ จำได้ไหมครับ ภาพเมาส์ของตอนที่ผ่านมาครับ ถ้าเรากดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วปล่อยมือออกจากเมาส์นะครับ แล้วก็ลากเมาส์แบบนี้ครับ เราจะสามารถที่จะนะครับ กำหนดทิศทางของเส้นได้ครับ อันนี้คือ basic เลยนะครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นถ้าเราอยากจะ กำหนดจุดที่2ครับ เราก็คลิกอีกหนึ่งครั้งครับ ครั้งที่2ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นมันจะให้เราคลิกต่อนะว่าจะเอาตรงไหนต่อ ถ้าเราอยากจะหยุดครับ ลากแค่เส้นเดียวครับ ให้เรากดคำสั่งที่ชื่อว่า ESC ครับ Escape ที่แป้นพิมพ์ครับ โอเค คลิก คลิก Escape คลิก คลิก Escape หรือถ้าต้องการลากเส้นต่อเนื่องครับ คลิก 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 แล้วกด Escape ครับ นี่คือหลักการง่ายๆครับ ลาก ลาก Escape ลาก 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 Escape ลาก คลิก Escape คลิก คลิก Escape คลิก คลิก Escape อย่าคลิกค้างนะครับ อย่าคลิกค้างนะครับ อย่าค้างไว้นะ คลิกแล้วปล่อยมือแล้วก็ลากนะครับ อันนี้สำคัญมาก ขอย้ำนะ ผมสอนหนังสือนะครับ SketchUp เนี่ยมาเยอะมากเป็นหมื่นคนนะครับ และผมสังเกตคนที่ทำไม่ได้นะครับ แล้วเครียดนะครับ เพราะว่าติดการคลิกค้างครับ คลิกซ้ายค้างไว้ คือผมไม่สามารถจะให้ทุกคนนะครับ แบบว่าทำตามได้แบบ 100% นะครับ แต่ต้องค่อยๆฝึกครับ ผมก็เป็นมาก่อนนะ ในวันที่ผมใช้ CAD นะครับ คือผมอะ ตรวจแบบ CAD มาก่อนครับ แล้วผมมาใช้ SketchUp วันแรกนะ เครียดมากครับ เพราะมันยึดติดครับ เวลาเราทำอะไรก็ตามนะครับทำอะไรนานๆเนี่ยมันจะติดครับ แต่แน่นอนครับ เราฝึกได้ใช้เวลาครับ ผมก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะ ในการกว่าจะลืมตัวเก่าทิ้งนะครับ เราต้อง unlearn นะ ลืมอันเก่าบ้างเพื่อที่จะ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆครับ คำสั่งดินสอเนี่ยจะมาคู่กับคำสั่งที่เรียกว่ายางลบครับ คำสั่งดินสอเนี่ยจะมาคู่กับคำสั่งที่เรียกว่ายางลบครับ นี่บริเวณนี้ครับยางลบครับ eraser คือมันเป็นก้อนยางลบเลยนะ มันเห็นชัดๆเลยครับ <laughs> คือถ้าใครเห็นไม่ชัดเนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงนะ มันคือไม่ต้องบอกผมก็รู้ว่ามันคือยางลบอะครับนะเนี่ยครับยางลบ eraser ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษตรงนี้เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับ delete การลบ hide ซ่อน soften ก็คือทำให้เส้นอ่อนนุ่มลงนะครับโอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอันนี้มันเชิงลึกเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เอา basic ก่อนนั้นกดยางลบครับ คลิก ปลาย cursor ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นยางลบครับ วิธีการลบนะครับห้ามทำแบบนี้นะ คลิก คลิกซ้ายหนึ่งครั้งลบ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งลบ คือผมเห็นใน YouTube เนี่ยบางทีอาจารย์บางคนก็สอนผิดนะครับ อย่างเงี้ยมาลบอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ วิธีการลบที่ถูกต้องครับ คือการคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากเมาส์ผ่านเส้นครับที่ต้องการครับ เมื่อเราลากแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะลบเส้นทั้งหมดทิ้งไปครับ แบบนี้ครับ เอาละถ้าเราปล่อยมือเมื่อไหร่ 1 2 3 ปุ๊บ มันจะหายไปเลย นั้นยังลบครับทำหน้าที่เหมือนยังลบครับ คลิกซ้ายค้างไว้ถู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 ผ่าน จากนั้นปล่อยมือปุ๊บ มันก็จะลบไปเลยครับ และนี่แหละครับคือคำสั่งพื้นฐานนะครับ คือดินสอครับ เอาละต่อไปนะครับ เราลองลากดินสอ ไปในทิศทางที่เรากำหนดได้ครับ โอเค เมื่อกี้ผมเขียนทิศทางให้มันวิ่งไปตามแนวอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ครับในการทำงานเนี่ย ผมว่า แทบจะส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะ เราต้องการที่จะนะครับลากดินสอให้วิ่งไปตามแนวแกนครับ ให้วิ่งไปตามแนวแกน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เป็นนะครับเชิงวิชาการนะ แต่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วล่ะ โตมาขนาดนี้นะครับ เรียนตั้งแต่ประถมมัธยมนะ ในการทำงานนี้ครับนะ เลขาคณิตเนี่ยนะครับ มันจะมีแกนอยู่นะ x y z นะครับ ในโปรแกรม SketchUp เนี่ยครับ เนี่ย แกนสีแดงนะครับ เนี่ยเส้นสีแดงตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ คือทิศทางของ x นะครับ แล้วสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นทิศทางของ y ครับ นี่ครับแกน y และ น้ำเงินครับ เป็นทิศทางของแกน z ครับหรือ z x y z หรือ x y z ครับ นี่แหละครับนั้นเวลาเราทำงานนะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานออกแบบและก่อสร้างของไทยเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งตามแกนถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องนะครับมาเรียนรู้วิธีการนะครับลากเส้นนะครับให้วิ่งตามแกนครับ โอเคนะครับการลากเส้นตามแกนเนี่ยนะครับเราทำยังไงครับ วิธีการนะครับ step ที่1ก่อนนะ step ที่1ก่อนนะครับคือ ให้เรา ลากนะครับไม่ใช่ลากดิคลิก1ครั้งใกล้ๆผู้หญิงคนนี้ครับ จากนั้นนะครับ พยายามจะเลื่อนเมาส์ครับ ให้มันขนานกับแกนแดง หรือแกน x เรากะด้วยตาเปล่านะครับ ปึ๊บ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  เวลามันขนานกับแกนแดงเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับดินสอเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีครับแล้วมันจะขึ้นตัวหนังสือสั้นๆขึ้นมาว่า on red axis นะครับก็คืออยู่บนแกน X แล้วนี่ครับ on red axis จากนั้นกดคลิกหนึ่งครั้งจึ๊บ จากนั้นไปต่อครับ ขนานแกนเขียวครับ ปึ๊บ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 โอ้โหได้ละเห็นไหมครับลากไปเรื่อยๆตามแนวนี่เขียวแล้วครับ on green axis คลิก จากนั้นลากกลับมาตามแกนแดงครับนี่ครับค่อยๆมองหานะ ปึ๊บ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 อ่ะมันมีจุด snap ครับเห็นไหมจึ๊บคลิก แล้วก็ลากมาชนตรงนี้ครับ คลิกครับ เราก็จะได้ระนาบนะครับขึ้นมาซึ่งตรงนี้ที่บอกไว้แล้วนะครับตรงนี้ครับมันคืออะไรครับจำได้ไหมครับ face ถูกไหมครับทุกคน มันคือ face นะครับเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่า เส้น edge 2 4เส้นนี้นะครับมันอยู่ในระนาบเดียวกันใช่ไหมมันเป็นวงปิดถูกไหมครับก็ได้ face ขึ้นมาเลย โอเคนะครับลองดูครับ ซ้อมครับทุกคน ผมเก่งไงผมไม่ได้เก่งเพราะผมเก่งนะคือผมซ้อมบ่อยไงมันก็เลยเก่งคนก็ลองซ้อมแบบนี้ครับทำเร็วๆครับ ทำเร็วๆให้ได้อันนี้ไม่ได้ละอ่ะ undo undo นี่ครับทุกคนเริ่มทำเลยครับ ทำไวๆเลย นี่ครับ ไวๆเลยอ้าวมา นี่ครับ ไวๆ ให้คล่องครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม ง่ายไหมครับทุกคน <laughs> easy and fun ครับถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับซ้อมไปเรื่อยๆถ้าเราไม่เก่ง นะครับเราก็ต้องซ้อมไม่เก่งก็ต้องซ้อมนะ ถ้าเราทำไม่ทันก็ต้องซ้อมนะครับเฮ้ยอาจารย์ป้อมผมไม่ไหวจริงๆซ้อมซ้อมซ้อมผมช่วยไม่ได้จริงๆนะผมเป็นแค่คนบอกว่าให้ทำยังไงเหมือนกับศิลปินนะครับทุกคนอยากเป็นศิลปินใช่ไหมเอาความรู้ไปหาเงินเป็นเศรษฐีทำงานให้เหนื่อยน้อยลงมันเหมือนศิลปินนะครับวาดรูปสวยแต่จริงๆแล้วผมช่วยได้แค่วิธีการสอนจากพู่กัน ส่วนจะสวยไม่สวยเนี่ยมันอยู่แต่ละคนครับอ่ะกดยางลบครับ shortcut ของยางลบเนี่ยคือตัว E ครับ ตัว E eraser นะกดตัว E อ่ะลบครับ ถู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  ลบอ่ะกดดินสอครับซ้อมครับ ต้องซ้อม นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม ต้องซ้อมครับให้คล่องให้ไวอ่ะตอนนี้ เราแค่นี้พอให้ทุกคนเข้าใจว่าเนี่ย ทำอย่างนี้ก่อนครับอยากจะเป็นคนเก่งอยากจะเหนือกว่าคนอื่นที่เหนือกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะอยากไปข่มคนอื่นนะเพราะเราต้องการที่จะทำงานให้หาเงินได้มากขึ้นนะครับแล้วเหนื่อยน้อยลงนะครับถ้าเราทำงานเหมือนคนอื่นใช่ไหมครับคู่แข่งก็เยอะใช่ไหมครับเราก็ต้องเหนื่อยทั้งชีวิตถูกไหมครับดังนั้นเราต้องพยายามทำตัวให้เรานะครับมี productivity ที่สูงกว่าคนอื่นให้ได้นะครับดังนั้นเองเนี่ยก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมนะครับโอเคแต่มันมีจุดตายตรงนี้ครับก่อนที่จะจบตอนนี้นะครับผมจะสอนให้ดูว่ามันมีจุดตายตรงนี้ครับแล้วถึงเราทำยังไงครับมันเหนื่อยครับแล้วมันก็ยุ่งยากครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบางคนทำไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะมุมมองครับมุมมองผิดชีวิตเปลี่ยนครับอย่างเงี้ยครับ ปรับมุมมองแบบนี้ครับ ให้หลับตานึกถึงทางรถไฟอ่ะ ถ้าเรามองแบบขับรถไปบนถนนนะแล้วมองถนนนะหรือมองรถไฟครับอยู่หน้ารถไฟเนี่ย เราจะหาเส้นขนานแกนเขียวเนี่ยเราเขียนอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราปรับมุมมองอย่างเงี้ยเหมือนหน้ารถนะครับ ปรับอย่างเงี้ย ให้ตายยังไงแกนเขียวก็ไม่อยู่ตรงนี้ครับเพราะแกนเขียวเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณเนี้ย มันหายากมากครับเห็นไหมเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนถนนนะครับเนี่ยมันยากมากครับ นั้นปรับให้ตายก็หาไม่เจอครับเห็นไหมครับเนี่ยเพราะมุมมองมันผิดครับเนี่ยผมหาไม่เจอในแกนเขียวเนี่ยบางคนเฮ้ยมันทำไมยากจังวะอะไรกันเนี่ยไม่เห็นง่ายเหมือนอาจารย์ป้อมเลยเพราะว่าเราปรับมุมมองผิดครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราปรับมุมมองแบบนี้นะครับนะกด escape นะครับ ให้เราหมุนอย่างนี้ให้ดีครับดูนะหมุนอย่างนี้ครับหมุนให้เหมือนกับ isometric view ครับแบบนี้ครับ อย่างนี้แหละคือจุดกลมกล่อมที่สุดครับคือแบบนี้ครับให้แกนแดงเนี่ยวิ่งตามแนวนี้ เนี่ยครับเนี่ยแกนแดงวิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วแกนเขียวนะ ให้วิ่งแบบนี้ครับประมาณ อย่างเงี้ยครับ ให้มัน ประมาณเนี้ย45เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ45เนี่ยอย่างเงี้ยครับกำลังดีเลย อย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าปรับมุมมองแบบนี้นะครับ เนี่ย แป๊บเดียวครับ เข้าใจไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย มุมมองแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมไวครับ ค่อยๆซ้อมไปซ้อมไปครับ โอเคไหมครับแต่ถ้าผมปรับมุมมองผิดอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ ให้ตายยังไงครับผมก็หาแกนเขียวยากมากเห็นไหมครับเนี่ยกว่าจะหาเจอเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหเอา มาปรับหมุนอย่างนี้ หาอีกหาอีกหา อึบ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 เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ดูยากเห็นไหมครับเนี่ยนั้นปรับมุมมองแบบนี้ครับ นี่อย่างนี้ครับ isometric view ครับแบบนี้ชีวิตดีๆครับ โอเคครับในตอนที่10นี้นะครับซ้อมซ้อมซ้อมทำไปเรื่อยๆครับผมอยากให้ทุกคนทำได้จริงๆนะ พอกันทีคลิปวิดีโอที่สอนแบบแฟนซีนะครับเร็วๆนะครับนะสอนแบบหล่อๆไม่เอาเลยเริ่มต้นจากเบสิกครับผมจะสอนทุกคนเดาะบอล ค่อยๆฝึกตามผมไปเรื่อยๆนะครับวันละนิดวันละน้อยต่อเนื่องครับ lifelong learning บอกได้เลยเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนครับ